สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Power factor นะครับ Power factor คืออะไร Power factor ก็คือกำลังไฟฟ้าเฉลี่ยของกำลังไฟฟ้าจริงในระบบนะครับ ซึ่งมีหน่วยเป็นวัตต์นะครับ ถ้าเกิดว่าผมพูดถึง Power factor นะครับ ผมก็จะนึกถึงสามเหลี่ยมกำลังไฟฟ้านะครับ นี่ครับ เราเห็นไหมครับ สามเหลี่ยมกำลังไฟฟ้าเนี่ยแต่ละด้านครับ มันก็จะมีกำลังไฟฟ้านะครับ ซึ่งเรามาดูความหมายครับว่ากำลังไฟฟ้าแต่ละตัวครับ มันมีความหมายว่าอย่างไรครับ P ครับ ค่า P ก็คือ real power ครับ ซึ่งมีหน่วยเป็นวัตต์ครับ ก็คือกำลังไฟฟ้าจริงครับกำลังไฟฟ้าที่เราใช้จริง ๆ ครับ ส่วนค่า Q ครับ ก็คือ reactive power ครับ ซึ่งมีหน่วยเป็น วาร์ครับกำลัง Q นะครับ มันเป็นกำลังเขาเรียกว่ากำลังสูญเสียครับกำลังสูญเสียคือซึ่งมันเกิดจากโหลดที่เป็น L แล้วก็โหลดที่เป็น C นะครับ อืมอ่าส่วน S นะครับ ก็คือ apparent power ครับ ซึ่งมีหน่วยเป็น วี เอ นะครับ บางบางอาจารย์นะครับเขาก็จะเรียกว่าหน่วยที่เป็นโวลต์แอมป์นะครับ ซึ่งกำลัง S นะครับ เขาจะเรียกว่ากำลังไฟฟ้าปรากฏครับ ซึ่งโหลดทางไฟฟ้าเรานะครับ มันก็จะมีอยู่สามสามตัวนะครับ ก็คือโหลด R โหลด L โหลด C นะครับ ซึ่ง R นะครับ มันก็จะมีกำลังไฟฟ้าซึ่งเป็น P ครับ P บวกครับ โหลด L นะครับ มันมีกำลังไฟฟ้าครับ แต่ไม่ใช่ P นะครับ เป็น Q ครับ เป็น Q บวกครับ โหลด C ครับ ก็มีกำลังไฟฟ้าเหมือนกันครับ ก็คือเป็น Q ลบครับ อ่า เรามาดูรายละเอียดของโหลดแต่ละตัวนะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าเป็นโหลด R นะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าเป็นโหลด R นะครับ อันนี้เป็นรูปที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นรูปที่สองครับ เราจะสังเกตว่ารูปที่หนึ่งครับที่เป็นเวกเตอร์ครับ เราจะเห็นว่ามุมเซตาครับ มันมีค่าเท่ากับศูนย์ครับ V และ I ครับ มันมันทำมุมที่ศูนย์องศาครับอ่าเส้นมันจะทับกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูในรูปที่สองครับ รูปที่เป็นรูปคลื่นทรายนะครับ เราจะเห็นว่ามุมเซตานะครับ ของ V และ I นะครับ มันมันเริ่มที่มุมศูนย์องศาเหมือนกันนะครับ มันก็จะเส้นมันก็จะทับกันครับ ไปเรื่อยๆ เป็นรูปคลื่นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าโหลด R นะครับ เขาจะเรียกว่าโหลดที่มันเป็น in phase ครับ โหลดตัวที่สองครับก็คือโหลด L นะครับ โหลด L เนี่ยส่วนมากเขาจะเรียกว่าโหลดที่เป็นล้าหลังนะครับ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า lagging นะครับ อ่าทำไมเขาต้องเรียกว่าโหลดล้าหลังนะครับ หลังครับ เราดูยังไงครับ เราเห็นกระแสไหมครับ กระแสเนี่ยมันอยู่ที่มุมศูนย์ครับ ส่วนแรงดันเนี่ย มันอยู่ที่มุม เก้าสิบ องศาครับ ก็คือกระแสเนี่ยมันตามหลังแรงดันอยู่ที่ เก้าสิบ องศาครับ เขาก็เลยเรียกว่าโหลดที่เป็นล้าหลังครับ กระแสล้าหลังครับ ถ้าดูรูปที่เป็นแรงดันเนี่ยมันจะนำหน้ากระแส เก้าสิบ องศาครับ โหลดที่เป็น C ครับก็คือ capacitive load ครับ โหลดตัวเนี้ย โหลดที่เป็น C เนี่ยเขาจะเรียกว่าโหลดที่นำหน้าครับ เราจะเห็นได้ว่ากระแสเนี่ยมันจะนำหน้าแรงดันอยู่ที่ เก้าสิบ องศาครับ ถ้าดูจากรูป คลื่นซ้ายครับ เราจะเห็นว่ากระแสนำหน้าแรงดัน เก้าสิบ องศาครับ อันนี้ก็คือ รายละเอียดของโหลดแต่ละตัวครับ เดี๋ยวผมย้อนกลับมาดูรูปกำลังไฟฟ้า สามเหลี่ยมกำลังไฟฟ้าของเรานะครับ เราจะรู้ได้ไงครับว่าระบบไฟฟ้าเราดีหรือมันไม่ดี เราดูอย่างนี้ครับ อ่า มันคิดในลักษณะของเวกเตอร์นะครับ เราเห็นไหมครับว่ากำลังไฟฟ้า P นะครับ มันมีขนาดเท่านี้ครับ เห็นไหมครับ มีขนาดเท่านี้หน่วยครับ ส่วนกำลังไฟฟ้าปรากฏครับ มันมีขนาดเท่านี้ครับ ก็คือ กำลังไฟฟ้าจริงครับ ที่เราใช้ไปจริงๆเนี่ย กับกำลังไฟฟ้าปรากฏเนี่ย ถ้าเกิดว่าระบบไฟฟ้าที่ดี มัน ก็ต้อง มีขนาดเท่ากันถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอา เวกเตอร์ ของ P เนี่ยครับ กับเวกเตอร์ของ S นะครับ มามาเทียบกันครับ เราจะเห็นว่าค่า S เนี่ยมันมีค่ามากกว่าค่า P ครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะก็เพราะว่า นี่ครับ ถ้าเกิดว่าค่า Q เนี่ยครับกำลังไฟฟ้าสูญเสียเนี่ยครับ มันเยอะมากครับ ค่า S เนี่ยครับ มันก็จะเยอะตามไปด้วยครับ มุมเซตาก็จะมีค่ามากครับ ทำยังไงล่ะครับ อย่างที่ผมได้บอกครับ ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นเวกเตอร์นะครับ ที่มันชี้ขึ้นนะครับ แสดงว่า มันเป็นเวกเตอร์ ที่เป็น Q บวกครับ แสดงแสดงว่ามันเป็นโหลด L ครับ แสดงว่าเราต้องเติมอะไรครับ ค่า C ครับเข้าไปครับ ก็คือค่า C ครับมันมี กำลังไฟฟ้าซึ่งเป็น Q ลบครับ พอเราเอาเติมเข้าไปครับ มันก็จะหักล้าง ก็คือบวกกับลบมันก็จะหักล้างกันครับ พอหักล้างกัน กำลังไฟฟ้าปรากฏเรา มันก็ ลดลงด้วยครับ มุมเซตาเราก็ลดลงด้วยครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรนะครับ สูตรในการคำนวณเบื้องต้นนะครับ Power factor เท่ากับ cos theta เท่ากับ P ส่วน S นะครับ P เท่ากับ V I cos theta นะครับ Q เท่ากับ V I sin theta นะครับ X C เท่ากับ V กำลังสองส่วนด้วย Q นะครับ เท่ากับหนึ่ง หนึ่งส่วนสอง pi F C นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณดูครับ นี่ครับ อันนี้เป็นรายละเอียดของหลอดไฟนะครับ ฟลูออเรสเซนต์นะครับ เป็นค่าที่ผมวัดจริง ๆ ครับ ก็คือมีกำลังไฟฟ้าเท่ากับ สามสิบหก วัตต์นะครับ แรงดันอยู่ที่ สองร้อยสิบหก โวลต์นะครับ ค่า cos theta เท่ากับ ศูนย์จุดสี่หก นะครับ อ่าจำได้ไหมครับ ค่า cos theta คืออะไร ค่า cos theta ก็คือค่า power factor I I นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสามหก หลอดไฟนะครับ มันเป็นโหลดประเภทอะไรครับ มันเป็นโหลดที่ล้าหลังนะครับ เพราะว่าไออ่าเพราะว่าตัวมันนะมันมี ballast ครับ ไอ้ ballast ตัวนี้มันมีขดลวดนะครับ พันอยู่ในด้านในตัวมันนะครับ เขาก็เลยเรียกว่าโหลดที่เป็น L ครับ ก็คือล้าหลังนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาหาค่า P นะครับ ซึ่งค่า P เรารู้แล้ว เดี๋ยวเราก็มาหาเหมือนเดิมครับ เรามาลองใช้สูตรดูครับว่ามันจะตรงกันไหม P Q S ครับ อ่ะ เรามาหาตัวนี้ก่อนครับ อ่า ถ้าเกิดว่าผมแก้ Power factor นะครับ ผมก็จะทำลักษณะแบบนี้ครับว่า ก่อนแก้เป็นยังไง หลังแก้เป็นยังไงครับ แล้วเราเอาค่าค่ากำลังไฟฟ้าเนี่ยรูปสามเหลี่ยมกำลังไฟฟ้าเนี่ย มาเปรียบเทียบกันนะครับ ว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนแก้กันครับว่ามันมีรูปลักษณะรูปสามเหลี่ยมกำลังไฟฟ้าเป็นยังไงครับ เราก็มาหาค่า P ครับ ซึ่ง P เรารู้แล้วปกติเราก็ไม่หาก็ได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมก็จะหาให้ดูนะครับ อ่า P เท่ากับ อ่า V I cos theta ใช่ไหมครับ ซึ่ง V เท่ากับ สองหนึ่งหก คูณด้วย I ก็คือ ศูนย์จุดสามหก คูณด้วย อ่า cos theta ค่า cos theta ก็คือ ศูนย์จุดสี่หก นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ มันจะมีค่าเท่ากับ สามสิบหก วัตต์นะครับ ซึ่งตรงกับค่าของเรานะครับ อพอหาค่า P ได้แล้วนะครับ เราก็มาหาค่า Q ครับ Q เท่ากับ V I sin theta นะครับ ซึ่ง อ่า เรายัง อ่า เราแทนค่าเข้าไปนะครับ V ครับ V ก็คือสองร้อยสิบหกนะครับ คูณด้วยกระแสนะครับ ศูนย์จุดสามหก นะครับ คูณด้วยไซน์ครับ เซตาเรารู้ยังครับ เรายังไม่รู้ครับ เซตาเรายังไม่รู้เราก็มาหาครับ อ่า cos เซตาเท่ากับ ศูนย์จุดสี่หก ครับ อ่า เราอยากรู้เซตาใช่ไหมครับ เราก็ cos คูณกับเซตานะครับ เราก็ย้าย cos ไปครับ จากคูณกลายเป็นหารครับ เซตา พอกลายเป็นหารใช่ไหมครับ มันก็ กลับส่วนนะครับ มาเป็นเศษนะครับ มันก็จะติดลบนะครับ ก็จะเป็นลบหนึ่งนะครับ อ่าเขาเรียกว่า arc cos ครับ อ่า แล้วก็กดออกมานะครับ มันจะได้ที่มุม หกสิบสอง องศานะครับ อืม อืม เราก็แทน หกสิบสอง องศาเข้าไปครับ มีค่าเท่ากับ หกสิบแปด วี เอ อาร์ ก็คือ วา ครับ อ่า วา นะครับ เราก็มาหา S ครับ หา S นะครับ มีค่าเท่ากับ S เท่ากับ V คูณ I ครับ อ่า เราก็แทนค่าเข้าไปครับ V V ก็คือ สองร้อยสิบหก ครับ อ่า เราอย่าลืมนะครับว่า อ่า ระบบไฟฟ้าเราเนี่ย มันเป็นระบบไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ มันก็ต้องมีมุมนะครับ อ่า มุมแรงดันก็คือ มันจะเริ่มต้นที่มุมศูนย์นะครับ คูณ ศูนย์จุดสามหก ครับ แล้วก็มีมุมนะครับ ซึ่งเราจำได้ไหมครับว่าโหลดที่เป็น L นะครับ ก็คือขดลวดครับ อ่า มันเป็นโหลดล้าหลังครับ ซึ่ง อ่า ล้าหลังในที่นี้ก็คือกระแสล้าหลังแรงดันนะครับ ซึ่งแรงดันอยู่ที่มุมศูนย์นะครับ อ่า กระแสนะครับ เราก็ดูมุมของกระแสนะครับ ก็คือ หกสิบสอง ครับ ก็คือเป็นลบ หกสิบสอง นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดเครื่องคิดเลขออกมา มันก็จะได้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดหก นะครับ มุม ลบ หกสิบสอง นะครับ อ่า บี เอ นะครับ อ่า ซึ่ง อ่า ซึ่งเราได้ค่า พี คิว เอส แล้วนะครับ อ่า ผมก็จะใส่เป็นแดชนะครับ แดชไว้นะครับ เพราะว่ามันจะมี อ่า หลังแก้นะครับ เดี๋ยวเราจะสับสนนะครับ อ่า พอเราได้กำลังไฟฟ้า พี คิว เอส แล้วครับ เราก็มาเขียนในรูปสามเหลี่ยมกำลังไฟฟ้านะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เราจะเห็นไหมครับว่า กำลังไฟฟ้าจริงเราเนี่ยใช้ไปแค่ สามสิบหก วัตต์ครับ แต่กำลังไฟฟ้าที่ปรากฏครับ มันปรากฏอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดหก วี เอ ครับ เพราะว่ามันเกิด อ่า เขาเรียกว่า กำลังไฟฟ้าสูญเสียมากครับ เดี๋ยวเรา อ่า อันนี้คือก่อนแก้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังแก้ครับว่า มันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ อ่า ก่อนแก้ก็คือ power factor มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่หก ครับ ผมก็จะแก้ power factor ไปเป็น ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดว่า การไฟฟ้ากำหนดนะครับว่า power factor ต้องห้ามต่ำกว่า ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ แต่ผมจะแก้เป็น ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ ผมไม่เอาเป็นหนึ่งนะครับ ผมจะเอาแค่ ศูนย์จุดเก้าห้า อ่า อันนี้ก็คือหลังแก้นะครับ อ่า ก็คือไปเป็น ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ อันนี้คือค่า cos theta นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าห้า อ่า แล้วก็หาค่า อ่า ค่ากำลังไฟฟ้ายังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ ถึงเราจะ แก้ power factor อ่า จาก ศูนย์ จุดเท่าไหร่ ศูนย์จุดสี่หก ไปเป็น ศูนย์จุดเก้าห้า แต่กำลังไฟฟ้าที่เราใช้ครับ มันยังเท่าเดิมนะครับ คือเรายัง เรายังใช้กำลังไฟฟ้า อ่า ที่มีค่าเท่าเดิมครับ ก็คือ P เท่ากับ สามสิบหก วัตต์นะครับ อ่า จะทำแบบ วิธีแบบรวดเร็วเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใคร ใคร ดูไม่ทันก็ดูวิธีข้างบนก็ได้ครับ มันเป็นวิธีเหมือนกันแหละครับ อ่า หาเซตามีค่าเท่ากับ arc cos นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าห้า อ่า มีค่าเท่ากับ สิบแปดจุด สิบเก้า อ่า หาค่า Q เดี๋ยวผมวาด รูปสามเหลี่ยมเลยนะครับ สามเหลี่ยมไม่รอเลย เพราะอะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน P เรารู้แล้วครับก็คือสามสิบหกวัตต์ Q เรายังไม่รู้ใช่ไหมครับ มุมเซตาเอ่อเรารู้แล้วก็คือ สิบแปดจุดสิบเก้าอ่ะเราก็ใช้คุณสมบัติของตรีโกณนะครับ เราอยากรู้ อันนี้ก็คือด้านข้ามนะครับ อันนี้ก็คือด้านชิดนะครับ ข้ามชิดก็คือแทนเซตานะครับ ก็คือแทนเซตาเท่ากับ Q ส่วนด้วย P ครับ อ่า P เรารู้ยังรู้ยังครับ เรารู้แล้วครับ เราอยากรู้ Q ครับ เราก็ย้าย P นะครับ ไปฝั่งแทนเซตานะครับ ก็คือ อ่า Q เท่ากับ P แทนเซตานะครับ อืม อันนี้ก็คือเป็น อ่า อ่ากดออกมานะครับ ก็คือ P เท่ากับ สามสิบหก แทนเซตาเท่ากับ สิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ ถ้าเรามีเครื่องคิดเลขอยู่ใกล้ๆนะครับ เราก็กดออกมานะครับ มีค่าเท่ากับ สิบเอ็ดจุดแปดสอง นะครับ อ่าวานะครับ เรารู้แล้วนะครับว่าค่ากำลัง reactive เนี่ย มีค่าเท่ากับ สิบเอ็ดจุดแปดสอง วาเราอยากรู้ค่า S เนี่ยใช่ไหมครับ เราก็ใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสนะครับ ก็คือ S P กำลังสองบวกด้วย Q กำลังสองนะครับแทนค่าเข้าไปนะครับ ก็คือ P ก็คือ สามสิบหกกำลังสองบวกด้วย Q ก็คือ สิบเอ็ดจุดแปดสอง ยกกำลังสองครับ ถ้าเรามีเครื่องคิดเลขนะครับ กดเลยนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดแปดเก้า นะครับ มีค่าเท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดแปดเก้า นะครับ อ่า วี เอ นะครับ โวลต์แอมป์ อ่า สามสิบเจ็ดจุดแปดเก้า นะครับ อืม ซึ่งเราก็ได้ค่ากำลังไฟฟ้าทั้งสามตัวแล้วนะครับ เราก็ มาดูความแตกต่างนะครับ ว่า ก่อนแก้นะครับ ก็คือกำลังไฟฟ้าจริงอ่ะมันก็มีค่าเท่าเดิมนะครับ ก็คือสามสิบหกอ่ะ กำลังไฟฟ้า reactive ครับ ก็คือมีค่าเท่ากับหกสิบแปดวานะครับค่าปรากฏ ก็จะมีค่าเท่ากับสี่สิบหกจุด อ่าขอโทษนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดหก ซึ่ง ระบบไฟฟ้าตรงนี้ก็คือมี power factor มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด สี่หก ใช่ไหมครับ อ่า ศูนย์จุดสี่หก ถ้าเกิดว่าเราแก้ power factor ไปเป็น ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ อ่า ค่ากำลังไฟฟ้าจริงก็เท่าเดิมครับ ก็คือ สามสิบหก ค่ากำลัง reactive จะมีค่าเท่ากับ สิบเอ็ดจุดแปดสอง วาครับ ส่วน S นะครับ มีค่าเท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดแปดเก้า ซึ่ง กำลังไฟฟ้าจริงอ่ะเราใช้ไป สามสิบหก กำลังไฟฟ้าปรากฏเนี่ย ปรากฏอยู่ที่ สามสิบ สามสิบแปดเนาะผมตีไปเป็น สามสิบแปด ซึ่งมันมีค่าใกล้เคียงกันมาก ซึ่ง ซึ่งเป็นระบบไฟฟ้าที่ดีนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ต้องหาตัวเก็บประจุนะครับ ซึ่ง การที่เราแก้ power factor จาก ศูนย์จุดสี่หก ไปเป็น ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ เราก็ต้องหาตัวเก็บประจุนะครับ ว่าเราจะใส่ไปเท่าไหร่ถึงจะได้กำลังไฟฟ้าปรากฏที่ สามสิบเจ็ดจุดแปดเก้า นะครับ กำลังสูญเสียเนี่ย ให้มันเหลืออยู่ที่ สิบเอ็ดจุด แปดสอง วานะครับ อ่า เราก็มาหานะครับ ผมจะหาตรงนี้แล้วกัน อ่า คิว ซี นะครับ มีค่าเท่ากับ เอา เอา Q ก่อนแก้ครับ ก็คือ คิว หนึ่ง ลบด้วย คิว สอง นะครับ มีค่าเท่ากับ คิว หนึ่ง ก็คือ Q ก่อนแก้นะครับ ก็คือนี่ครับ Q dash นี่แหละ นี่แหละครับ ก็คือ หกสิบ หกสิบแปด วานะครับ หกสิบแปด ลบด้วย อ่า คิว สอง ก็คือ สิบเอ็ดจุดแปดสอง วานะครับ สิบเอ็ดจุด แปดสอง วานะครับ ลบกันนะครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ มีค่าเท่ากับ ห้าสิบหกจุดหนึ่งแปด นะครับ อ่า วานะครับ เราก็ ไปหา capacitor ที่มีขนาด ห้าสิบหกจุดหนึ่งแปด วานะครับ มาใส่ครับ หรือถ้าเราอยากจะรู้ ตัว capacitor ที่เป็นฟาราดเลยครับ เราก็หาได้ครับ ก็คือ อ่า เราก็ต้องหาความต้านทานของ อ่า capacitor ก่อนครับ เอ็กซ์ ซี มีค่าเท่ากับ V กำลังสองส่วนด้วย Q คิว ซี นะครับ อ่า แทนค่าเข้าไป V กำลังสองก็คือ สองหนึ่งหก ยกกำลังสองส่วนด้วย คิว ซี ก็คือ ห้าสิบหกจุดหนึ่งแปดนะครับ มีค่าเท่ากับเนี่ยผมลองกดเครื่องคิดเลขก่อนครับ สองหนึ่งหก ยกกำลังสอง ส่วนด้วยห้าสิบหกจุดหนึ่งแปดนะครับ อ่าก็จะมีค่าความต้านทานอยู่ที่แปดร้อย สามสิบโอห์มนะครับอ่า ซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้ความต้านทานแล้วครับ สูตรตรงนี้นะครับผมเอามาจากไหน อย่างที่ผมได้บอกก่อนที่ผมจะคำนวณนะครับ นี่ครับ อ่า คิว ซี มีค่าเท่ากับ V กำลังสองส่วนด้วย Q ส่วน Q ตรงนี้ก็คือเป็น คิว ซี แหละครับ อ่า พอเราจะหาค่า C ใช่ไหมครับ พอเราได้ความต้านทานแล้วเราจะหาค่า C ก็คือ อ่า มันจะเป็นสูตรนี้ใช่ไหมครับ x c เท่ากับ หนึ่งส่วนด้วย สอง อ่า pi f c ครับอ่าซึ่ง อ่า xc เรารู้ยังครับ xc เรารู้แล้วก็คือ อ่าแปดร้อยสามสิบเท่ากับ หนึ่งส่วนด้วย สอง พายความถี่เราก็คือห้าสิบเฮิรตซ์แหละครับ ความถี่เราก็คือห้าสิบเฮิรตซ์เดี๋ยวผมเขียนแบบนี้ก่อนนะครับอ่า เราก็ อ่าเราอยากรู้ C ใช่ไหมครับเราก็ย้ายข้างครับจากมันหารครับมันก็กลายเป็นคูณครับก็คือ C เท่ากับ หนึ่งส่วนด้วย อ่ะเดี๋ยวผมมาเขียนข้างล่างดีกว่าครับ เราอยากรู้ C ใช่ไหมครับเราก็ C เท่ากับ อ่า หนึ่ง ส่วนด้วย สอง pi f f ก็คือความถี่บ้านเราเนี่ยครับก็คือห้าสิบเฮิรตซ์ครับ เก็บแบบนี้ดีกว่า pi คูณด้วยห้าสิบ คูณด้วย ก็คือ xc ครับ ก็คือแปดร้อย สามสิบ มีค่าเท่ากับ สามจุด แปดสี่ ครับคูณ สิบกำลังลบครับ อ่าสามจุด แปดสี่ สิบกำลังลบหกคืออะไรครับฟาราดครับก็คือ หน่วยที่เป็นฟาราดครับอ่านี่ครับเราก็ไปหา ตัวเก็บประจุที่มีค่าเท่ากับ สามจุดแปดสี่ หรือ คือไม่แนะนำให้ อ่าใช้ประจุที่มันมากกว่านี้นะครับ ให้ถ้าเกิดว่ามันมันไม่มีค่านี้ก็คือต้องเอาค่าที่มันต่ำกว่านี้ครับ มาใส่นะครับ อ่าเราก็ได้ค่า C ก็คือ สามจุด แปดสี่ ครับก็คือวงจรก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ปึ๊บ อันนี้โหลด R L นะครับปึ๊บ อ่า เราก็เอาตัวเก็บประจุครับ มาขนานเข้ากันครับ เข้ากับระบบครับ อ่า อ่า ระบบเราก็จะดีเองครับ อ่า เราแก้ Power factor เพื่ออะไรครับ บางคนบอกว่าแก้เพื่อลดค่าไฟครับ อ่า มัน มัน มันไม่ได้ลดค่าไฟนะครับ ก็คือเราแก้ Power factor เพื่อ อ่า เราจะเห็นได้ว่า กระแสเนี่ยมันลดลงครับ เพราะว่า อ่า เราลองเอา สามสิบเจ็ดจุดแปดเก้า ครับ หารด้วยแรงดันครับ คือ สองร้อยสิบหก ครับ อ่า มันก็จะมีกระแสออกมานะครับ ไม่รู้กี่แอมป์ผมคิดว่ามันน้อยกว่าตัวนี้แน่นอนครับ ก็คือ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดหก ครับ หารด้วย สองหนึ่งหก ครับ อ่า ผมลองกดให้ดูก็ได้ครับ สี่เจ็ดจุดเจ็ดหก หารด้วย สองหนึ่งหก นี่ครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามหก ครับ สามหก แอมป์นะครับ ไอ้ตรงนี้มีค่าเท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดแปดเก้า สอง สอง อ่า มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ครับ เห็นไหมครับ มีความแตกต่างไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราแก้ Power factor อ่า เราเนี่ย อ่า กระแสที่ไหลในวงจรเนี่ยมันจะลดลงด้วยครับ พอกระแสที่ไหลในวงจรมันลด เราลอง เราลองคิดเล่นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าระบบไฟฟ้าเรามันมีกำลังไฟฟ้าเยอะๆนะครับ ถ้ากระแสมันลดแสดงว่าขนาดของสายไฟเรานะครับ ขนาดของอุปกรณ์ป้องกันเรานะครับ มันก็จะลดลงด้วยครับ เห็นไหมครับ มันก็จะประหยัด อ่า ประหยัดอีกด้วยนะครับ แรงดันที่ตกค่อมในสายไฟก็จะลดลงด้วยครับ อ่า แล้วก็ระบบไฟฟ้าเรามันก็ทำงานเต็มประสิทธิภาพครับ ที่บอกว่าแก้ Power factor แล้วค่าไฟลด อ่า ไม่ใช่นะครับ อ่า ข้อควรระวังนะครับ อ่า การแก้ Power factor ก็คือ อ่า มี มี มีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกผมมาว่า ถ้าเกิดว่าระบบไฟฟ้าเรานะครับ มัน อ่า แรงดันไฟฟ้าเราเนี่ย มัน มันไม่คงที่ครับ ก็คือมันบางทีมันก็แรงดันอัพขึ้น บางทีแรงดันก็ดาวลงครับ ก็คือเพิ่มขึ้นลดลงครับ อ่า ไม่ควรแนะนำแก้ power factor ครับ มันไม่มีผลครับ แล้วมันก็จะทำให้ อ่า capacitor เราเนี่ยครับ เสียหายได้ครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะเพราะว่า capacitor ครับ มันไม่สามารถทนแรงดันที่มันสวิงได้ครับ ก็คือแรงดันที่มันเพิ่มขึ้นลดลงครับ มันไม่สามารถปรับสภาพของของของแรงดันตรงนั้นได้ครับ มันจะทำให้ capacitor เราเนี่ยระเบิดได้ครับ อ่า อ่า โอเคครับ ก็ในส่วนการแก้ Power factor ก็มีมีมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาดูอีกครั้งนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมทำถูกหรือทำผิดไหม เพราะผม อืม โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับผู้ที่สนใจนะครับ อ่า โอเคครับ